พร้อมมากไหม
ผม
มากไหม
โอเคไหม หนูเล่นกับเพื่อนให้สนุก
ไม่คิดว่าจะร้องขนาดเนี้ยร้องหนักอยู่เหมือนกันนะ เมื่อคืนบอกว่าอยากมาโรงเรียนจ้า ไปเรียนวันแรกชอบไหม
ชอบ
สนุกไหม
สนุก
ตอบมาม่าก่อนพรุ่งนี้มาเรียนอีกไหมคะ อย่าให้เห็นร้องไห้นะ
โอเค ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้อง หนูบอกมามาหนูทำไมนะหนูอยากไปไหนนะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
อยากไปไหนนะอ่ะบอกมา ตอนนี้ตอนนี้มืดมืดแล้วใช่ไหม ดึกยังเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโรงเรียนวันแรกใช่ไหมคะ อยากไปไหมอ่ะบอกกล้องอยากไปไหม อยากไปมากเลยใช่ไหมเนี่ยร้องไห้อยากไปใช่ไหม โอเค แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันอีกรอบนึงนะ
Good morning วันนี้ไปโรงเรียนวันแรกใช่ไหมคะ ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะป๊าป๊าก็ตื่นเต้นนะคะ
วันนี้น้องไปเรียนวันแรกนะคะ ฝากดูแลน้องด้วยนะ แอบไปดูน้องด้วยนะว่าน้องร้องไห้หรือเปล่า โอเคไหมคะ ถ้าน้องร้องไห้ทำไงลูก
ขอบคุณครูบอกว่าขอ ขอไป โอ้โอ้น้องยาได้ไหมคะ
น่ารักมาก เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าน้องณเวฬาเป็นไงบ้างนะ เพราะว่าเมื่อคืนร้องไห้นะคะ ว่าอยากจะไปโรงเรียนแล้วไม่ไหวแล้ว ชอบไปโรงเรียนมาก
ดึกยังเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโรงเรียนวันแรกใช่ไหมคะ อยากไปไหมอ่ะบอกกล้องอยากไปไหม
พร้อมไปโรงเรียนยังคะ Ready ถึงแล้วนะ พร้อมไหมคะ คิดว่าจะร้องไหมคะ
เออ
เห็นเมื่อคืนนะคะ ร้องไห้ค่ะอยากจะมาโรงเรียนมากเลยนะคะ
ก็เนี่ยนะตอนนี้อาจจะไม่ร้องนะ
อืม
แต่เดี๋ยวตอนแบบแยกกันอะ
ถึงแล้วมามาใส่แมสให้พร้อมมากไหม
ผม
มากไหม
ใช่เอาไปค่ะ
พร้อมยังคะ อาป้า ไปโรงเรียนกัน
เดี๋ยวเวลา morning ยังครับ morning
happy ไหมคะ Happy อ่า
ว่าจะบอกให้ฟัง แล้วเดี๋ยวป๊าป๊ามาม่ามารับ โอเคไหมครับ โอเคไหม หนูเล่นกับเพื่อนให้สนุก เราต้องเรียน เราถึงโรงเรียนแล้วไง เราก็ต้องเรียน
พร้อมมากไหม
ผม
มากไหม
เอาไหม ป๊าป๊ามาไปส่งไหม
ดูไม่เรียบบ้า
หนูต้องเรียนหนูต้องเรียนไม่เป็นไร it's okay นะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวป๊าป๊ามามารับ โอเคไหมครับ ดึกยังเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโรงเรียนวันแรกใช่ไหมคะ อยากไปไหมอ่ะบอกกล้องอยากไปไหม มามาไปแล้วเวลามาเปลี่ยนเป็นขาว
เวลา
โอ้มา
หนูไม่ดีบ๊ายบายไม่เดียบ
ตอนตอนวันแรกเจเจเป็นแบบนี้ไหม เจไม่เป็นเหรอ
มาไว้หนึ่งสองสาม
ตอนเด็กๆค่ะ
โอ้เป็นไรลูกโอ้เป็นไรเป็นไร อ่ะ โอเค
ตอนเด็กๆเป็นเหรอ อ๋อโอเค แล้วตอนนี้โตยังคะ
คนไหน Miss Bubble คะ Which one is Miss Bubble? Which one is พี่หมี พี่หมี คนไหนพี่หมี
แล้วเวลาห้องนี้ใช่ไหมแต่เจเจห้องไหนครับ โอเคเจเจห้องนู้นนะ บ๊ายบาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวป๊าป๊ามาม่ามารับ ยังไม่ไปเหรอ
น่าสงสารนะไม่คิดว่าจะร้องขนาดเนี้ยร้องหนักอยู่เหมือนกันนะ หนักกว่าเจเจอีกอะ
หนักมาก
ฉันจะร้องไห้ไปด้วยเลย เมื่อคืนบอกว่าอยากมาโรงเรียนจ้า
อยากไปไหมอ่ะบอกกล้องอยากไปไหม
หนูไม่ดีบ๊ายบายไม่เดียบ
อ่ะบ๊ายบาย
หนูไปแล้ว
Wow, you can do it all by yourself.
Bye.
Okay, good job. Okay, let's go. Yeah, good job.
One more.
Are you going inside? Go inside. Careful.
Good job, Noah. Good job.
Over here.
Go run!
Archie!
Get your bag and you want it. You think mommy and daddy will like it? Yeah, I think so too. Have good fun. Are these your shoes? Yeah.
Hello. โอ้ First day.
สนุกไหม สนุกเหรอ
โอเคไหม
สนุกไหมลูกโอเคไหมคุณครูชื่ออะไรคะ Teacher ชื่ออะไรคะ อะไรคะ เชน่า
เซน่า
Miss เชน่า
ชอบไหมโอเคนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอคุณครูอีกนะคะ
See you tomorrow นะ
โอ้ thank you
เป็นไงบ้างลูก
เรียนเสร็จแล้ว เป็นไงบ้างคะ พูดไม่หยุดเลยค่ะ อ่ะโชว์โชว์ป๊าป๊าสิ นี่ first day of school
นานาตัวนี้นะคะเจเจนาตัวนี้เราไม่นะไม่น่าอันนี้เราเราไม่เคยหน้าตัวนี้เลย
พูดเยอะมาก
เราไม่เคย
ต่างจากต่างจากเมื่อเช้าเลยนะคะ
เออเออแม่
อ่ะบ๊ายบายกล้องก่อน ไปเรียนวันแรกชอบไหม
ชอบ
สนุกไหม
ฉันหนู
ต่อมาม่าก่อนพรุ่งนี้มาเรียนอีกไหมคะ อย่าให้เห็นร้องไห้นะ
บ๊ายบายลูกไปเปลี่ยนรองเท้านะนี่อะไรของเลยกะ
หนูต้องไปเก่งมากเลย วันนี้ Miss Bubble มีขนมด้วย Miss Bubble do you have cookie today?
เออไม่เรีย เออไม่เรียบ๊า
ไม่เป็นไรอ่ะ
อืมโอเคอ่ะ
เดี๋ยวมามามารับโอเคไหมคะ
ไม่เรีย
มามาไปส่งที่หน้าห้องอะไหม
โอเคครับอ่ะ
ชอบ
สนุกไหม
ฉันหนู
ต่อมาม่าก่อนพรุ่งนี้มาเรียนอีกไหมคะ
หนูเข้าห้องก่อนไหมลูกเข้าห้องก่อนไหมอ่ะ bye bye พักก่อนหน่อย โอ้นะ เดี๋ยวมารับนะครับ โอเค อ่ะไปอ่ะอ่ะไปถือไป
เจ๊เจ๊กอดน้องได้ไหม เอาเจ๊เจ๊กอดน้องเอาพาน้องไปส่งไป
อ่ะไป
พอแล้วลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเห็นตัวเองไหมเห็นตัวเองไหม
ร้องไห้แล้วเป็นไง
See you later, Gege. Jump! Jump! Yeah, you did it! Would you like to, what would you like? Would you like to to read about about Goldilocks? Yes? Okay, let's go. What is this? Pig. You say pig. What is the color of the pig? What is the color? Pink. I'll give to Miss
Give to Miss Bubbles.
Oh, wow.
เป็นไงบ้างคะ ไปโรงเรียนวันที่สองร้องไห้ไหมคะ ไม่ร้องเลยเหรอ เก่งจัง ไม่ร้องเลยเหรอ เก่งจัง ชอบไหมลูกสนุกไหม
ชอบ
แล้วพรุ่งนี้มาเรียน
จะเต้นไม่รู้ฮะจะเต้
ใช่ แล้วพรุ่งนี้มาเรียนไหมคะ
เอา
อ้าว ก็ถือว่าปรับตัวไวมากเลยนะคะสำหรับน้องณเวลาเนอะใช้เวลาสองวันนะ แต่พรุ่งนี้ก็ต้องมารอดูอีกทีนะคะ มารอลุ้นว่าพรุ่งนี้จะร้องไห้หรือเปล่า แต่ดูรวมๆน้องก็ปรับตัวได้แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เอาทองไปฝากคุณครูด้วยค่ะ นั่นก็คือพัมปะปะรามอึราดใส่กางเกงเรียบร้อยนะคะ ว่าแล้วเชียวว่าน้องอาจจะต้องกลัวแล้วก็แบบไม่กล้าบอกเนอะว่าแบบเอ้ยปวดฉี่ปวดอึอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งน้องอะไม่เคยอึราดใส่กางเกงมาก่อนเลยเนี่ยครั้งแรกในรอบแบบโอ้หลายเดือนเลยนะคะ เปลี่ยนชุดไปเป็นที่เรียบร้อย เพราะว่าตอนแรกน้องใส่ชุดพละนะ นี่ เหนื่อย ยังไงนี่ก็คือทั้งหมดของ อี พี นี้นะคะ วันแรกของการมาเรียนของน้องณเวลา เวลาชอบโรงเรียนไหมคะ ชอบโรงเรียนไหมสรุป
ชอบ
พรุ่งนี้มาอีกไหมคะ
เอา
เอาเหรอ อ่ะบ๊ายบายทุกคนก่อนค่ะ อ่ะพูดพูดปิดรายการให้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดอะไรคะ
โตโกเชโก เล โก มาแล้วก็บ๊ายบาย